สวัสดีค่ะ พวกเรามาเที่ยวที่หลวงพ่อ บัวว่าหลวงตาบัว
วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี
มา มาในนามสมาคมเตียงอาง สิงห์บุรี มาเที่ยวที่
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรค่ะ มีสมาชิกมีเฮียกู้ มีเฮียสุเทง มีเฮียกิม มีเฮียลัง มีเฮียชาย มีเฮียนิพรใช่ป่ะ
อ่านิกรครับ
นิกรเฮียอามีเฮียจ้อย
อ๋อครับ
มีไอซอ มีเจยะ มีไอซอสุรักษ์ไอซอสุไอนุช
นุช สุวรรณี
เจสุวรรณีเฮียสุรักษ์
น้องยีนน้องย
มีเจยิ
ี
ง
น
มีซอส
นี่
นา
นา จ้านา
นักร้องเสียงเพี้ยน
น้องนุช
มีน้องนุก
เยโต
มีเฮียตงคนสำคัญ
ตัวเองอ่ะ
อ๋อ มีเฮียงปั๊มหงชวลิกค่ะ เมียเฮียชวลิกบุญยพานิสกุลค่ะ
วันอาสวัสดีทุกทุกท่านครับวันนี้ อ่า เตี้ยอันจังหวัดสิงห์บุรีนะ ได้มาประชุมใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีนะ ตอนนี้ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ออกจะเดินทางกลับก็แวะมาที่ วัดบ้านตาด
วัดป่าบ้านตาด
นะฮะ หลวงตามหาบัวนะครับ ก็ทุกคนจะได้มานมัสการ หลวงพ่อหลวงตาหลวงตานะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลของพวกเรานะครับ อ่าก่อนเดินทางกลับนี่เราก็จะแวะไปเรื่อยๆตามอัธยาศัยของพวกเรานะครับ อ่าขอให้พวกพวกเราทุกคนจงเดินทาง สนุกสนานกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าในในโอกาสนี้ก็ผมขอเชิญชวน อ่าพวกเราชาวสิงห์บุรีนะครับที่เป็นเตี้ยอังนะฮะ แต้จิ๋วนะครับมาสมัครเป็นสมาชิกของ อ่าชมรมเตี้ยอังสิงห์บุรีนะครับเพื่อพวกเราจะได้รวมกลุ่มเพื่อเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับ
ปีหน้าจะไปชลบุรีน้องนุ๊ก
อ่าปีหน้าปีหน้าจะฮะแต่บอกเลยปีหน้าประชุมใหญ่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะที่สวนนงนุชพัทยานะครับอ่าวันที่หก เจ็ด แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่าขอ ก็ขอขออำนวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ ในบริเวณวัดป่าบ้านตาดนะฮะต่อไปเราก็จะเดินทางไปที่มหาเจดีย์นะฮะ ว่าพิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่นั่นน่าชมมากเพราะผมไปมาเมื่อวานนี้นะครับขอเชิญนะทุกๆท่านครับเชิญครับ เชิญขึ้นรถเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่มหาเจดีย์เลยครับ
ไปโน่นมาจะดีโน่นในนี้ไม่มีอะไร
อ๋อเหรอ
ทางนี้มีมีแต่กุฏิเฉยๆ
อ๋อ
ไปดูกุฏิ
ตอนนี้ทีมเตียงสิงห์บุรีกำลังเดินทางไปที่กุฏิหลวงตามหาบัวนะครับ
คนจะเป็นอย่างนั้นนะมันระแวง เราก็จะจ้องจ้องเอา จ้องของไม่กับ
นี่ครับทางเข้ากุฏิหลวงตานะครับ
เข้ากุฏิหลวงตา
ไม่ได้ร้องเพลงเนี่ย
เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปอ่ะ รองเท้าอ่ะ ไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปใช่ไหม กรุณาขอรองเท้า
ถอดไปแล้ว
ถอดไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวถอดถุงเท้าไว้ตรงเนี้ย
ตอนนี้เรากำลังมาที่กุฏิของหลวงตานะครับมากุฏิหลวงตาเชิญชมนะครับนมัสการเลยครับ
เออให้รู้เป็นไกด์สิคะ
มีการถือไม้เท้าด้วยนะ
ตอนนี้เรามาถึงกุฏิหลวงตามหาบัวแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขับมาแล้วครับ ตอนนี้สมาชิกกำลังสักการะ นะครับกุฏิหลวงตานะครับ
ไปทำแอร์ค่ะ ไม่ต้องไป
แบงค์มันไม่ลง
มีเขามีกล้อง
เดี๋ยวใครมาดึงเลย
แน่นมากแน่นมาก ต้องเอานั่งไหม ดูเลขไปดู เลขอะไรเลขที่ทำบุญเหรอ
ในกุฏิหลวงตามหาบัว ก็มีห้องนิพพานนะครับ พ่อ อะไรนะครับ ครูบาอาจารย์นอนนิพพานนะวันที่สามสิบมกรานะครับ เวลาบ่ายโมงจุดสามสิบห้านนะครับ
มาชมพระธาตุ ชมพระธาตุ
ชมพระธาตุนะครับพระธาตุหลวงตานะครับ เกศธาตุ
เดี๋ยวตอนนั้น
เดินมาบริเวณด้านในนะครับ จะมี เป็นโรงครัวนะโรงครัว นะครับจะมีผู้มานั่งทานอาหารกันที่ ใต้ถุนศาลากันเยอะเลย นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์นะครับหลวงตามหาบัวนะครับ กำลังเดินทางไปนะครับ
เนี่ยรูปเนี่ย
อ่า
เนี่ยรูป จริงเหรอสองไม้สองไม้
ครับในบริเวณนะครับ
ต้องตัดกรอบตัดกรอบแบบไม่ได้นะ
เลี้ยวซ้ายนะครับ
อ๋อไม่ใช่ ศูนย์แปดเก้าแปดหก
ไม่รู้พ่อคูณก็มีเจดีย์มันไม่ได้
แต่ น้องก็ไม่อยู่ ศูนย์แปดเก้า แปดสามหก เก้าสามเก้าสาม
ครับเห็นเจดีย์แล้วนะครับ เราจะรถจอดด้านนอกเลยครับ รถจอดด้านนอกเลย ที่จอดรถข้างนอกนี่นะครับ เราพาสมาชิกเจอังสิงห์บุรีมาถึงที่ เจดีย์หลวงตามหาบัวนะสักครู่เรากลุ่มพวกเราจะเดินทางเข้าไปดูข้างในนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เจดีย์หลวงตามหาบัวอ้าวเดี๋ยวเราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างในนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับตามเราเข้ามานะครับ ตามเราเข้าไปนะครับ
พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์นะคะ จะมีทั้งหมด สาม อาคาร ประกอบไปด้วยอาคารพระธาตุเจดีย์เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและอัฐิธาตุขององค์หลวงตาค่ะ และประดิษฐานพระพุทธรูปประจำทั้งสี่ทิศ อันได้แก่พระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก พระพุทธรูปหินจุ้ยเจีย และอาคารพระวิหาร ประดิษฐานพระพุทธรูปที่มีองค์เดียวในประเทศไทย องค์เดียวในโลก นามว่าพระพุทธวิสุทธิมงคล ศาสดาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นฤมิตร ลงรักปิดทองคำแท้ สิบ กิโล บนพระเกศมาลาของท่านนะคะ ก็สามารถเปิดออกได้ สถานที่ตรงนั้นนะคะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ถัดมานะคะก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่เสากันตาสิโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน โครงสร้างนะคะ จะทำด้วยหินอ่อนไว้คาราล่าซึ่งนำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะ การออกแบบนะคะ ออกแบบแบบสถาปัตยกรรมไทยผสมล้านช้าง ออกแบบโดยสมเด็จพระเจ้าหลานเธอสิริภาจุฑาภรณ์ร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร และในส่วนอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ จะมีทั้งหมด หก ห้องจัดแสดงค่ะ ห้องจัดแสดงแรกนะคะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ห้องจัดแสดงที่สอง จากกตัญญูมีสัจจะสู่ร่มกาสาวพัสตร์ห้องจัดแสดงที่สาม จากปริยัติมุ่งมั่นเพียรพยายามสู่การปฏิบัติจนบรรลุธรรม ห้องจัดแสดงที่สี่ เมตตาอบรมสั่งสอน ห้องจัดแสดงที่ ห้า บารมีหลวงตาช่วยชาติ และห้องจัดแสดงที่ หก ละสังขารพุทธบริษัทสี่สามัคคีบูชา
เราเดินทางมาถึงเจดีย์หลวงตามหาบัวแล้วนะครับ
ดูเด็กมันจริงเนี่ย สุรัตน์ไปบอก
สวยมากนะครับ
เขาขึ้นไปแล้ว
เขาก็สวยนะท่านี้
มีองค์เล็กอุปถัมภ์ด้วยฮะ
เดี๋ยวหน้าเรา
ตอนนี้มานี่ไง
พอแล้ว
มาเสด็จมาบ่อย
ถ่ายแค่นี้พอแล้วนะ
ที่ประทับนะ
ตอนนี้เขาไม่
เราเดินมาที่เจดีย์ข้างบนแล้วนะครับ
เฮีย เฮียเข้าห้องน้ำ ไปห้องน้ำไปห้องน้ำแล้วเปิดกัน
เราเข้ามาใน เจดีย์หลวงตามหาบัวแล้วนะครับ สมาชิกกำลังไหว้กัน เดินไปด้านหลังนะครับ จะเป็นที่เก็บอัฐิธาตุ หลวงตามหาบัวครับ มาด้านหลังนี่ครับ
เฮ้ยตรงมันลงไม่ได้ ลงบันไดนี้ค่ะต้องไปลงทางนู้น ไอ้เบิ้ลตกลงรับปากกับหมูนะ มึงเป็นพันกว่าบาทที่เอาเองเลย
นี่ครับเราเดินมา ด้านหลังนะครับเป็นที่เก็บพระธาตุ ของหลวงตามหาบัวนะครับ
หลบร่มก่อนดิขอเข้าร่มก่อนดิร้อน มาร่มก่อนตรงนั้นนะ เอออีป้ารู้ร่มก่อน
มีใครบ้างไม่รู้นะครับ
มีแต่สาวๆค่ะ
สาวๆค่ะ นี่ครับมาที่ ที่เก็บ พระธาตุอัฐิของหลวงตามหาบัวนะครับ เราเดินมาด้านหลัง
วันนั้นมาจะพาเด็กมาเวลาไม่ให้
นี่ครับ
เรียกมาชุดกังฟูเลย เราใส่ขาสั้นมา
อันนี้เฮียสุรัตน์นะครับมาถึงก่อนแล้วเฮียสุเทพนะครับ จาก อุทัยธานีนะครับรูปหล่อของอุทัยครับ นี่เป็นที่เก็บอธิธาตุของหลวงตามหาบัวนะครับ
อ่าส่วนนี้นะคะก็คืออาคารพระธาตุเจดีย์ค่ะ ด้านในเป็นบุษบกทองคำนะคะ ที่เขาจะมีโครงทองแดงด้านในค่ะ แล้วก็นำแผ่นทองคำไป หุ้มทองแดงไว้นะคะ ใช้ทองคำทั้งหมด สิบเอ็ด กิโล ส่วนเจดีย์องค์เล็กที่อยู่ในกรอบค่ะ เรียกว่ารัตนเจดีย์ตรงนั้นจะเป็นทองคำตันน้ำหนัก เจ็ด กิโลนะคะ พร้อมกับบรรจุอธิธาตุขององค์หลวงตาอยู่ในพระอบสีขาวด้านบนค่ะ